10 อันดับตัวละครในวันพีซที่คนไม่ชอบมากที่สุดในญี่ปุ่น สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง KP Channel นะครับ โดยในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ มาดู 10 อันดับตัวละครในวันพีซที่คนไม่ชอบมากที่สุดในญี่ปุ่น โดยก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิป ก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ การจัดอันดับที่ไม่เป็นที่นิยมนี้นะครับ จัดขึ้นโดยเว็บไซต์ของญี่ปุ่นซูกิคิระ โดยเว็บไซต์นี้นะครับมีผู้เข้าชมมากกว่า 7 ล้านคนต่อเดือน และอนุญาตให้ผู้ใช้โหวตตัวละครที่พวกเขาชื่นชอบ และชื่นชอบน้อยที่สุดได้ รวมถึงสามารถโหวตคนจริงๆก็ได้นะครับ และนี่ก็คือ 10 อันดับตัวละครในวันพีซที่คนไม่ชอบมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นครับ อันดับที่ 10 องค์หญิงวีวี องค์หญิงวีวีเป็นเจ้าหญิงแห่งอาราบัตตาและในอดีตเคยร่วมเดินทางกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง โดยสาเหตุที่แฟนๆวันพีซหลายคนไม่ชอบองค์หญิงวีวีเนื่องจากบุคลิกของเธอนั่นเอง แม้ว่าเธอจะหลงใหลในการต่อสู้ แต่องค์หญิงวีวีก็ยังขาดความสามารถในการมีส่วนร่วมในการต่อสู้ นอกจากนี้เอง องค์หญิงวีวียังเป็นที่รู้จักในเรื่องการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น ซึ่งมักจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับ อันดับที่ 9 เคนจิ คามิกิ เคนจิ คามิกินั้นเป็นแฟนตัวยงของวันพีซและได้รับการชื่นชมจากทีมงานของวันพีซเขาเป็นพนักงานออฟฟิศและอ่านวันพีซเป็นประจำ โดยเหตุผลที่แฟนๆไม่ชอบเคนจินะครับ นั่นก็เพราะว่าความสนใจที่เขากำลังได้รับนั้น แฟนๆทุกคนต้องการให้นักเขียนคนโปรดสังเกตเห็น แต่สิ่งที่เคนจิได้รับก็ทำให้แฟนๆหลายคนอิจฉา อันดับที่ 8 ยามาโตะ ยามาโตะเป็นลูกสาวของไคโด และเป็นคนที่แฟนๆส่วนใหญ่คาดหวังจะให้เป็นสมาชิกกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับ โดยเหตุผลที่แฟนๆส่วนใหญ่ไม่ชอบยามาโตะก็คือ สเกลพลังของยามาโตะนั้นแข็งแกร่งในระดับเทียบเท่ากับโซโลและซันจิ และเขาก็ยังต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง นอกจากนี้ความดื้อรั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่น่าสนใจครับ อันดับที่ 7 ทามะ ทามะเป็นตัวละครตัวแรกที่เปิดตัวในวาโนะคุนินะครับ และเธอได้ช่วยเหลือลูฟี่ในตอนที่ลูฟี่หิว สาเหตุที่แฟนๆไม่ชอบทามะ นั่นก็เพราะนิสัยที่เอาแต่ร้องไห้ของทามะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด ทามะก็จะร้องไห้ไว้ก่อน ซึ่งไม่เป็นที่ถูกใจของแฟนๆบางคนครับ อันดับที่ 6 ล็อบลุจิ ล็อบลุจิ อดีตสมาชิก CP9 ปัจจุบันได้เป็นสมาชิกของ CP0 โดยสาเหตุที่แฟนๆส่วนใหญ่ไม่ชอบล็อบลุจิ นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคู่อริหลักของลูฟี่อยู่แล้ว ดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบอกว่าทำไมถึงไม่ชอบเขา อีกอย่างนะครับ เขาชอบไล่ล่านิโคโรบิน ซึ่งเป็นตัวละครเด่นของกลุ่มหมวกฟาง ตั้งแต่เริ่มเรื่องมาเลย ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้แฟนๆไม่ชอบเขา และปัจจุบันเขาก็กำลังต่อสู้กับลูฟี่ อันดับที่ 5 โบอาแฮนคล็อก กัปตันกลุ่มโจรสลัดคุจา ผู้ปกครองเกาะอเมซอนลิลลี่ โดยเหตุผลที่แฟนๆส่วนใหญ่ไม่ชอบโบอาแฮนคล็อกก็คือ ความรักที่เธอมีให้กับลูฟี่ โดยเธอเพิ่งจะพบกับลูฟี่ ซึ่งทำให้ตัวละครของแฮนคล็อกดูไม่น่าสนใจ แม้ว่าตัวแฮนค็อกเองจะเป็นตัวละครที่สวยที่สุดในเรื่องก็ตามครับ อันดับที่ 4 แครอทสมาชิกเผ่ามิง ซึ่งเคยเป็นผู้สมัครเข้าร่วมกลุ่มหมวกฟาง สาเหตุที่แฟนๆส่วนใหญ่ไม่ชอบแครอทนั่นก็เพราะนิสัยธรรมดาธรรมดา และบุคลิกที่ไม่น่าประทับใจของแครอทโดยแฟนๆส่วนใหญ่คาดหวังให้แครอทเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหมวกฟาง ซึ่งทำให้แครอทได้รับคะแนนโหวตจากแฟนๆที่ไม่ชอบเธอ และต้องการที่จะให้ยามาโตะเข้าร่วมทีมหมวกฟางแทนแครอทนั่นเองครับ อันดับที่ 3 ชาลอตลินลิน กัปตันกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมและผู้ปกครองเกาะโฮเค้กบิ๊กมัมเป็นตัวละครที่ถกเถียงกันอย่างมากในวันพีซโดยสาเหตุที่แฟนๆส่วนใหญ่ไม่ชอบบิ๊กมัมนั่นก็เพราะว่าบิ๊กมัมทำตัวน่ารำคาญ เธอถูกผลักดันด้วยความกระหายในอำนาจ และพยายามเต็มที่เพื่อให้ได้มันมาโดยไม่สนใจผู้อื่น นอกจากนี้เองบิ๊กมัมยังแสดงความลำเอียงต่อเด็กบางคน ซึ่งบ่งบอกถึงนิสัยที่น่าสงสัยของบิ๊กมัมนั่นเองครับ อันดับที่ 2 เออิจิโรโอดะหรืออาจารย์โอดะผู้เขียนต้นฉบับวันพีซ การที่อาจารย์โอดะอยู่ในรายชื่อนี้อาจทำให้แฟนๆหลายคนประหลาดใจ เนื่องจากอาจารย์โอดะเป็นผู้สร้างมังงะวันพีซที่ได้รับความนิยมอย่างสูงสุด แต่สาเหตุที่แฟนๆส่วนใหญ่ไม่ชอบอาจารย์โอดะนั่นก็เพราะว่าการตัดสินใจของอาจารย์โอดะในการดำเนินเนื้อเรื่อง แฟนๆนั้นจะไม่สามารถคาดเดาได้ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลอันชอบธรรมใดๆสำหรับการเกลียดชายผู้ซึ่งสร้างความสุขให้กับผู้อ่านผ่านผลงานของเขาครับ และอันดับที่ 1 อูตะ โดยอูตะเป็นลูกสาวบุญธรรมของแชงค์และเป็นศัตรูหลักในเรื่อง One Piece Film Red นั่นเองนะครับ โดยสาเหตุหลักที่แฟนๆไม่ชอบอุตะนั่นก็เพราะว่าผิดหวังกับบทบาทของอุตะใน One Piece Film Red และการที่เลือกให้เอโดะนักร้องชาวญี่ปุ่นมาแสดงเพลงของอุตะในเรื่องนั้น ได้รับคำวิจารณ์อย่างมากทำให้แฟนๆชาวญี่ปุ่น จัดอันดับให้อุตะเป็นตัวละครที่ไม่ชอบมากที่สุดในวันพีซนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับแฟนๆชาวญี่ปุ่นที่ได้จัด 10 อันดับตัวละครวันพีซที่คนไม่ชอบมากที่สุด หากเพื่อนๆคิดว่ามีตัวละครใดที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ก็มาคอมเมนต์ไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับสำหรับวันนี้ KP Channel ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ